ปัญหาความเดือดร้อนที่กระทบกับปากท้องชาวนาโดยตรงทำให้ความรู้สึกของหลายคนที่มีต่อท่าทีแกนนำที่ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านคราวนี้ต่างมีเสียงสะท้อนออกมานะครับและนี่คงเป็นสิ่งหนึ่งที่อัดอั้นอยู่ภายในใจครับ
โอ้โหไม่ไหว วันนั้นก็แล้ววันนี้ก็แล้ววันโน้นก็แล้ว ชาวนาจะอดตายกันแล้ว พวกท่านมีเงินเดือนกินกันนะ ลองให้ไม่ได้เงินเดือนสัก3 เดือนดิจะไหวไหม
เสียงจากชาวนาสะท้อนความรู้สึกผิดหวังกับการเคลื่อนไหวเรียกร้องเงินค่าข้าวที่ต้องหยุดพักกลางคัน เพื่อกลับไปตั้งหลักรอเงินที่รัฐบาลรับปากผ่านแกนนำ ว่าจะทยอยจ่ายในสัปดาห์หน้าครับ ทั้งที่พวกเขารอคอยมาแล้วกว่า 4 เดือน และตั้งใจว่าการออกจากบ้านมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ และรอนแรมกินนอนบนท้องถนนจะได้รับเงินทันที ไม่ต่างจากชาวนาอีกหลายคนครับ ที่พูดแบบตรงไปตรงมาถึงความเดือดร้อนที่สะสมและกลัวที่จะต้องผิดหวังซ้ำซาก
เราเกรงว่าเราถูกหลอกกันมาเนี่ย แล้วเราก็มาชวนพี่น้องมาเขาก็มานะครับ
ครับ
กลัวว่าเรา อยากจะให้รักศักดิ์ศรีกันหน่อยนะครับ โดนหลอกแล้วหลอกเล่าเนี่ย
หลอกไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ ยอม อดทนนะความอดทนมีครับไม่ใช่ไม่ให้โอกาสนะครับ
แต่ชาวนาหลายคนต้องยอมรับสภาพ ตัดสินใจหันหัวรถกลับบ้านตามมติแกนนำครับ เพื่อกลับไปต่อสู้กับภาวะแบกรับหนี้สินที่เพิ่มขึ้นจากความล่าช้าที่เกิดขึ้นเพราะไม่มีทางเลือก
ผมไม่ได้คุยกับรัฐมนตรีครับ คุยกับตัวนายกและได้คุยแล้วนะครับผมคุย
ถ้างั้นสสก็ต้องรับผิดชอบนะครับว่า
ครับ
ภายอาทิตย์หน้าเนี่ยต้องจ่ายเขา
นี่ใครไม่รับปาก
6 เดือนแล้วค่ะ ก็รับปากว่าจะออกแต่วันที่28ไหนไม่รู้ หนูรอมาจนป่านนี้แล้วค่ะ หนูไว้ใจสสค่ะที่เป็นรับคำมาปากมาอีก1 อาทิตย์นั้นจะออกถามว่าอาทิตย์วันจันทร์นี้หรือว่าอาทิตย์ไหนคะสส ภูมิใจที่สสพามาวันนี้กะว่าหนูต้องได้ตังค์แน่นอนนะคะแต่ก็ รัฐมนตรีหรือว่านายกนั้นรับปากทุกครั้งแต่ไม่เคยได้นะคะสสค่ะ
นั่นจึงเป็นเสียงสะท้อนตรงจากปากของชาวนานะครับ ที่ระบายออกมาจากความอัดอั้นและความทุกข์ยากที่ถาถม และจากนี้ยังคงเป็นประเด็นใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจ ว่าสิ่งที่ชาวนารอคอยจะได้รับการตอบสนองตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้จากภาครัฐหรือไม่ครับ สมชัยหวนหอมถ่ายภาพนิกรยิ้มสวัสดิ์เนชั่นทีวีรายงานครับ